สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคน วันนี้เตอร์ก็จะมาบอกประวัติส่วนตัวที่เพื่อนๆถามเตอร์กันมา ยังไงดีอะเตอร์ชื่อจริงชื่อ นายปิยพันธ์ บุญสนุน ชื่อเล่นชื่อเตอร์ เตอร์อายุ 16 ปี เกิดวันที่ 2 ตุลาคม พศ 2539 เป็นลูกคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งเป็นพี่คนโตสุด แล้วก็มีน้องอยู่สองคน ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้ชายหนึ่งคน แล้วก็ เตอร์ชอบฟังเพลงแนวไหนใช่ไหม เตอร์ชอบฟังเพลงเกาหลี กิจกรรมยามว่างก็แกะท่าเต้น cover ของเพลงต่างๆ วงเล็บเพลงผู้หญิงนะ ที่เตอร์แกะส่วนมาก แล้วก็มีคนบอกเตอร์มาหลายคนแล้วว่าทำไมพี่เตอร์ถึงไม่แกะ cover เพลงผู้ชาย เตอร์ก็จะมาบอกให้ว่าทำไมเตอร์ถึงไม่ชอบแกะเพลงผู้ชาย คือเพลงผู้ชายท่ามันเยอะเตอร์ไม่ค่อยชอบ มันเต้นล็อกนู่นล็อกนี่ไปหมด แล้วอีกอย่างเตอร์ก็ทำไม่เป็น <laughs> เตอร์ก็เลยแกะแต่เพลงผู้หญิงท่ามันง่ายกว่าเพลงผู้ชาย แล้วก็อะไรอยากรู้เลยอีก เตอร์เรียนอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ตรงหลักสี่ไอทีสแควร์ตรงสะพานข้ามฝั่งไปปากเกร็ดอะแถวๆนั้น ถ้าใครอยากเจอก็มาหาได้นะ โอเคปะ แต่บ้านเตอร์อยู่กม.8 แถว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 สวนสยามมาแหละมั้ง ประมาณนั้น โอเคนะ เตอร์ก็มาบอกหมดแล้วนะ อยากรู้อะไรอีกเปล่า อยากรู้อีกก็ถามมานะ วันนี้จะมาอวดสิว1เม็ด ดู เห็นชัดมากเลยอ่ะ 2เม็ดสิ 1 2มีสิว2เม็ดเซ็งเดี๋ยวจะไปพอกหน้าแล้ว ไปแล้วนะนี่ก็2 อาทิตย์กว่าแล้วไปแล้ว บ๊ายบายครับ